ยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชั ยเอ้ย
สวัสดีครับ ผมนายกิติธราสายการชื่อเล่นชื่อ Champ ครับ
ส่วนผมนะครับนายทุพธราพงษ์ทองแสนครับชื่อเล่นชื่อโชตินะครับ
ครับวันนี้โชติครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อวันนี้เรามาจะมารีวิววิทยาลัยนะครับ
อ๋อถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ
มาดูเลยครับ
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like search for light. This girl, something about her changed my state of mind.
วิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชัยนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าเจ็ดทับเก้า ตำบลฟ้าหยาบ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ ตำแหน่งผู้บริหาร ดรพรสิงห์ชุปวา ผู้จัดการ ดรพวงเพชรชุปวา ผู้ได้รับใบอนุญาต และดรรัญญาชุปวา ตำแหน่งผู้อำนวยการครับ เปิดสอน สอง หลักสูตร ได้แก่ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงครับ
เปิดสอนสองแผนกนะครับผมเป็นพาณิชยกรรมนะครับผมแล้วก็อุตสาหกรรมนะครับผม เปิดสอนนะครับผมหกสาขาวิชานะครับผม วิชาที่หนึ่งนะครับผมเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับผม สาขาที่สองเป็นสาขาการบัญชีนะครับผม สาขาที่สามเป็นสาขาการค้าปลีกนะครับ สาขาที่สี่ครับผมเป็นสาขาช่างยนต์นะครับผม สาขาที่ห้าเป็นสาขาไฟฟ้ากำลังนะครับผม และสาขาสุดท้ายนะครับผมเป็นสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
ปรัชญาการศึกษาพัฒนาชีวิตและสติปัญญา
เอกลักษณ์คุณธรรมนำวิชาชีพ
อัตลักษณ์เป็นคนดีมีความรู้
อัตลักษณ์เป็นคนดีมี เอ้าคุณ Champ อันนี้อาคารไหนนะครับ
อ๋อ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อาคารสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนั่นเองครับ
อ่าคุณ Champ ครับผมสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนี่มีอะไรบ้าง
การเรียนการสอนในสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ
ครับ
ก็ จะเริ่มจากการใช้งาน บนทั่วไปครับ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ตั้งแต่การสร้างโฟลเดอร์นะครับ การจัดการไฟล์ต่างๆครับ ทดลองใช้ Notepad Paint บันทึกไฟล์ การตั้งค่าคีย์ลัดโปรแกรมนะครับ การใช้งานโปรแกรมก็จะมีเอ่อ Microsoft นะครับ Word PowerPoint Excel นี่นะครับ การจัดการเอ่อเอกสารนะครับ การเขียนจดหมายธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างตารางอย่างนี้นะครับ ก็มีการออกแบบนะครับ ออกแบบกราฟิกนะครับ อินโฟกราฟิก ออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ออกแบบสื่อโฆษณานะครับ อันนี้พวกเราก็จะได้ทำใน Photoshop นั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งการเขียนโค้ดนะครับ เขียนโปรแกรม การสร้างเว็บไซต์อย่างนี้นะครับ ว่าเขาสร้างเว็บไซต์บนเอ่อ ดับเบิลยู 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 เนี่ยทำอย่างเขาทำยังไงนะครับ
ครับผม
หรือแม้การกระทั่งเอ่อ การประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ นะครับ สำหรับผู้ที่ ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในเอ่อสาขานี้ได้นั่นเองนะครับ ที่สนใจนะครับในสาขานี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำเอาวิชาชีพเหล่านี้นะครับ ไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ ครับ สวัสดีครับพี่ตาครับ ครับพี่ตาครับ ผมอยากจะทราบว่าทำไมพี่ตาเนี่ยถึงมาเลือกเรียนในสาขานี้ครับ และเรียนในสาขานี้เนี่ยสามารถนำเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะนะคะที่มาเรียนในสาขานี้นะคะ จะมีการสอนเกี่ยวกับ โปรแกรมกราฟิก โปรแกรม Photoshop นะคะ คือหนูมีมีช่องอยู่แล้ว มีช่องขายของของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็คืออยากออกแบบ ป้ายหรือแพ็กเกจ ของตัวเองค่ะ ก็เลยมาเรียนในสาขานี้เพื่อเสริมทักษะ
Wow.
ทักษะนี้ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของข้อดีในสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนั่นเองนะครับ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับ ที่สนใจนะครับก็สามารถเลือกเรียนในสาขานี้ได้นั่นเองครับครับสำหรับวันนี้นะครับเอ่อขอบคุณพี่ตามากนะครับขอบคุณครับ ครับต่อไปเราไปดูที่ตึกสาขาวิชาการบัญชีกันนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลย
Cherry lips, crystal skies. I could show you incredible things. Stolen kisses, pretty lies. You're the king, baby, I'm your queen. Find out what you want. Be that girl for a month. Wait, the worst is yet to come. Oh no, screaming, crying, perfect storms. I can make all the tables turn. Rose garden filled with thorns. Keep you second guessing like, oh my god, who is she? I get drunk on jealousy, but you come back each time you leave. 'Cause darling, I'm a nightmare dressed like a daydream. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. Mm, if the high was worth the pain. Got a lot of Starbucks lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless. We'll take this way too far. It'll leave you breathless, mm, or with a nasty scar. Got a lot of Starbucks lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, baby.
เนื้อหาการเรียนการสอนในสาขาวิชาการบัญชีนะครับ ก็จะ สอนตั้งแต่พื้นฐานการเงินนะครับ รวมทั้งเอ่อข้อกฎหมายของสถาบันการเงินนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับเอ่ออุตสาหกรรมและก็ภาครัฐนะครับ การมีความรู้หรือว่าพื้นฐานที่ดีเกี่ยวกับ เนื้อหาเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราเอ่อตัดสินใจนะครับ และมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนื้อหาหลักสูตรที่จะได้เรียนเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับหลัก เศรษฐศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์นะครับ การเอาเอ่อภาคทฤษฎีนะครับ แล้วก็ภาคปฏิบัติเนี่ยมาเข้าไว้ด้วยกันนะครับ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนนะครับ สามารถเอ่อประยุกต์ในการทำงาน จริงได้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกของการทำงานนั่นเองครับ ครับสวัสดีครับน้องเทลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมมีคำถามอยากจะมาถามน้องเทลลี่ครับว่าทำไมน้องเทลลี่เนี่ยถึงมาเลือกเรียนในสาขาการบัญชีครับ
สาขาการบัญชีนะคะเป็นสาขาที่เรียนแล้วเราสามารถถ้าเราจบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราสามารถหางานได้ง่ายค่ะเพราะว่าทุกบริษัทที่เราจะไปเนี่ย มันต้องการพนักงานบัญชีแน่นอนอยู่แล้วค่ะทุกบริษัท
ครับ
เราก็เลยแน่นอนว่าเราต้องทำได้ได้ ในหลายบัญชีแน่นอนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าเราเรียนเอ่อในสาขาการบัญชีแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะหนูก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็คือเราสามารถหางานในบริษัทได้ง่ายและ ถ้าเราไม่หางานอะไรแบบนั้นเราสามารถไปเป็นแม่ค้าอะไรได้ค่ะเพราะว่า
ครับ
บัญชีเราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปหาจ้างใครไม่ปรึกษาใครให้ยุ่งยากเลยค่ะเพราะเราเรียนบัญชีมาไงคะ
ครับผมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับเอ่อทุกคนเนี่ยกังวลว่าเรียนบัญชีเนี่ยจะยากมันยากจริงไหมครับน้องทิวลี่
ก็ไม่ยากนะคะเรียนบัญชีมันก็แค่เรียนบัญชีแหละค่ะเรียนเกี่ยวกับ เรื่องการเงินการซื้อขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะยากหน่อยก็แค่ตีเส้นช่วงแรกๆแหละค่ะที่เรียนแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องทิวลี่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นข้อดีของการเรียนเอ่อสาขาบัญชีนั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับที่คิดว่ามันจะยากไหมนะครับก็อยากให้ลองเปิดใจในการเรียนสาขาบัญชีนั่นเองนะครับสำหรับสาขาบัญชีก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
So I'll be at it till I die, and I'll grab a mic till I make it over. Night, making the world my own. So hold tight, I hope you enjoy the show.
Turning down the lights low, open up the window. Don't you wanna party? Don't you wanna blow smoke?
สวัสดีครับพี่เตยครับผมวันนี้ผมจะมีคำถามนะครับผมในฐานะที่พี่เตยเรียนสาขาไฟฟ้านะครับผมพี่เตยนี่มาเรียนนี่เนี่ยมันจะมีแบบมาเรียนทำไมแบบมีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วก็แบบสามารถต่อยอดอะไรในอนาคตได้ครับผมในของสาขาไฟฟ้านี้นะครับ
ค่ะก็ในสาขานี้ก็เป็นสาขาที่น่าสนใจนะคะก็เป็นสาขาหนึ่งที่มีโอกาสการขยายตัวสูงค่ะเป็นอาชีพที่มีรายได้ดีแล้วก็เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงสูงเลยค่ะ
โอ้นะครับผมแล้วก็เนื้อหาของสาขาไฟฟ้านี่มีอะไรบ้างครับผม แบบสนุกสนุกหรือแบบเด็กๆที่ปีใหม่อยากเข้าแบบมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในไฮไลท์ของสาขานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปีนเสาเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสาขาวิชาการติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารค่ะของสาขาเราก็จะมีเป็นการเรียน
แล้วก็พี่เชยครับ ไอสาขาไฟฟ้าเนี่ยครับผมสามารถไปเอาไปต่อยอดอะไรในอนาคตได้บ้างครับ
ค่ะในสาขานี้เรียนจบไปแล้วเราก็สามารถต่อยอดเป็นพนักงานการไฟฟ้ารัฐวิสาหกิจได้ค่ะแล้วก็เป็นพนักงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรในโรงงานได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ
โอ้พี่เต้ครับผมวันนี้เป็นเนื้อหาที่สนุกสนานมากครับผมได้เป็นประโยชน์กับน้องๆมากเลยนะครับผม ถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากมาเรียนสาขาไฟฟ้านะผมสามารถมาเรียนสาขาไฟฟ้านี่ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาช่างยนต์กันนะครับซึ่งเอ่อตอนนี้เนี่ยกำลังทำการเรียนการสอนอยู่เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเนื้อหาหลักสูตรที่ช่างยนต์จะได้เรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
No sleep till
นี่นะครับเอ่อกลุ่มนักเรียนของช่างยนต์เนี่ยกำลังทำอะไรที่น่าสนใจอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ เอ่อตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ
ก็ ตอนนี้กำลัง ประกอบ พวกหัวเทียนเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็ผมอยากจะทราบว่าการเรียนการสอนเนื้อหาในหลักสูตรของ ช่างยนต์เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ก็มี บำรุงรักษาเครื่องยนต์ต่างๆรถมอเตอร์ไซค์รถ รถยนต์ทั่วไป
ครับ
แล้วก็มี ซ่อมแซมเปลี่ยนอะไหล่ ต่าง
เอ่อสำหรับการเรียนช่างยนต์เนี่ยเราสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ยังไงบ้างครับผม
ๆก็หนึ่งเลยสามารถ ไปเปิดร้านเป็นของตัวเอง ซ่อมรถ บำรุงรักษาอะไรประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่สอง เราสามารถไปเป็นพนักงานบริษัทเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ได้ครับ
ครับ สำหรับวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัยของเรานะครับก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ Yamaha นะครับและส่งรถ Yamaha อาร์ สิบห้า และ Exciter ไปกวาดรางวัลที่หนึ่ง ในสนามช้างเซอร์กิตที่บุรีรัมย์นั่นเองครับ
Limos, arenas, and T V shows, autograph pictures and classy hoes. Step on homes, get out of my way. Tax little girlies from here to L A. Wake it up before I get to sleep, 'cause I've been rocking this party eight days a week. No sleep till. No sleep till Brooklyn. No sleep till Brooklyn. No, no sleep till Brooklyn.
ครับวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัยของเรานะครับนอกจากจะมีการเรียนการสอนแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้นักเรียนได้ทำอีกมากมายครับ
Locked in a stalemate with the man bars no hold. Rocking a hard place, it's better in control. What am I waiting for? See plain to believe. My compass, my transport.
ครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัยของเรานะครับ มีการเรียนการสอนที่ปฏิบัติจริง เนื้อหาหลักสูตรที่มีคุณภาพนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ